สวัสดีครับเพื่อนๆชาววัวนมและผู้ที่เลี้ยงแพะนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการให้อาหารแพะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัวนมเช้านี้ก็อาบน้ำนะครับ อันนี้เป็นเครื่องผสม TMR นะครับ สามารถสั่งผลิตได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นอาหารอาหารวัวสูตรต่ำนะครับ เราก็จะมีการแยกให้แพะไว้นะครับสองถัง อันนี้เลี้ยงแพะอยู่เพิ่งเริ่มเริ่มเลี้ยงอยู่ หกตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เราก็มาถึงโรงแพะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชั่งดูนะครับว่า อาหารให้แพะต่อตัวเท่าไหร่ สองถังหนักอยู่ที่หกกิโล ถังก็หนักอยู่ที่หนึ่งกิโลก็เหลือห้ากิโลนะครับ เราก็มาดู อ่า นี่ก็หมดแล้ว กินเกลี้ยงเลยนะครับ เป็นอาหาร TMR นี่ครับ การให้อาหาร อันนี้จะเป็น TMR มีทั้งอาหารข้นและอาหารหยาบนะครับ มีทั้งฟาง มีกากเบียร์ มีเปลือกมันล้าง แล้วก็อาหารข้นนะครับ เป็นสูตรเดียวของวัว ครับ ก็ทั้งหมดหกตัว ตัวผู้หนึ่ง แล้วก็ตัวเมียห้านะครับ กินน้ำหนักอยู่ที่ห้ากิโลต่อมื้อ อาหารตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ อยู่ที่สองบาทห้าสิบครับ ต้นทุนสองบาทห้าสิบ ก็เฉลี่ยแล้วตัวหนึ่ง กินอยู่ที่ ห้าบาทต่อวันนะครับ อันนี้เป็นแพะ เป็นแพะเลือดเลือดลูกลูกลูกผสมนะครับ ส่วนพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์นี่ชื่อ ไททันนะครับ อายุ อายุหกเดือน ครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่ พันธุ์นะครับ แต่นี้การใช้อาหาร TMR มันดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือหมายความว่าเราไม่ต้องมีตะกร้าตะกร้าฟางนะครับ ซึ่งเราไม่มีตะกร้าฟางนะครับ ก็ในอาหารข้น ในอาหารของ TMR ก็มีทั้งหญ้า มีทั้งฟาง มีทั้งอาหารข้นอยู่ในนี้หมดเลย นะครับ การจัดการก็จะง่าย การจัดการก็จะง่ายนะครับ นะ ไปกินดีนะครับ กินดี อันนี้ก็เป็นวันที่หกนะครับ ตัวก็เริ่มดีขึ้นนะครับ เริ่ม ขนเริ่มเงา ขนเริ่มเงา ผมก็เพิ่งเริ่มเลี้ยงนะครับ เพราะว่า ผมเป็นเสือกระดาษมาสิบห้าปี ก็มีเพื่อนๆที่ เราให้ความรู้ไปแล้วทำ บางคนก็มีแพะแล้ว สิบตัว เอ่อ จากสิบตัว ตอนนี้มีสี่สิบตัว ห้าสิบตัว บางฟาร์มมีเป็นร้อยตัว บางฟาร์มก็เป็นพ่อค้าไปแล้วนะครับ ส่วนตัวผมก็เพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มทำ อ่า ที่ศึกษามาทั้งหมด สิบห้า ปี ก็ได้ทดลองทำดูนะครับ ลองทำดู เพื่อนๆบอกลองทำดูเลย ทีนี้แพะเราที่เราจะทำโครงการของเราก็คือ จะเป็นแพะ ขายชั่งกิโลนะครับ อ่า ตอนแรก เพื่อให้เกษตรกร อ่า ที่มีต้นทุนน้อย แล้วก็สามารถทำได้ นะครับ แต่อันนี้จะเป็น เป็น อ่า เป็นเลือดลูกผสมเกือบร้อยนะครับ แต่ว่า แต่พ่อเนี่ยเป็นเลือดร้อย ก็จะมี ออสเตรเลีย แอฟริกา อเมริกานะครับ เนี่ยตัวนี้สามสายเลือดนะครับ ส่วนแม่ พวกนี้ก็ทับเป็นออสร้อยมานะครับ เราจะไว้กลับทำแม่พันธุ์ เดี๋ยวเราจะมีโครงการที่เอาแพะลูกผสมชาวบ้านนะครับ เข้า เพื่อจะเอาพ่อร้อยทับเข้าไป อันนี้ในหลักทฤษฎีเขาว่าการให้อาหารแพะนะครับ ถ้าให้ดีแล้วไม่ให้เหลือเลย คือจะต้อง เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงแกะไว้ เลี้ยงแกะไว้คอกสุดท้ายนะครับ พอแพะ พอแพะกินอาหารเสร็จ จากเหลือก็เอามาให้แกะกิน อันนี้คือเป็นการจัดการ แต่ของเราจะเลี้ยงงัวเป็นหลักนะครับ ก็คือหลังจากที่เหลือนี้เราก็เอาไปให้วัวกินต่อ ครับ แต่ถ้าเกิดบริหารจัดการดีมันก็จะไม่เหลือเลย แพะกินดีนะครับ นี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ การ ให้น้ำของแพะ
ไม่อย่าให้โดนหนูเลยโดนแต่ไอ้นี่
อันนี้ก็จะเป็นการล้างอ่างน้ำนะครับ เราจะทำวัน วันเว้นวัน ครับ เราก็จะเปิดน้ำของเราก็จะเปิดน้ำทิ้ง ครับ น้ำตัวนี้นี่มันจะเวลาทิ้งไปแล้วนะครับ พื้นข้างล่างจะไม่แฉะนะครับ มันจะมีท่อน้ำที่เดินทิ้งสำหรับจ่ายน้ำนะครับ ก็จะไหลมา ตรงนี้ ไหลมาด้านข้าง นี่นะครับ น้ำก็จะไหลไปตรงนี้นะ นี่ จะไหลทิ้ง น้ำก็จะไม่แฉะเลอะเทอะด้านล่างนะครับ ก็จะเช็ด ทีนี้รางน้ำเนี่ย เวลาเรา เรา เวลาแพะกินเนี่ย มันก็จะมีเมือกติดตามรางน้ำนั้น เราก็ต้องใช้ ฟองน้ำล้างเมือกออกให้หมดนะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ แพะมันจะไม่กินน้ำนะครับ เราก็จะเปิดน้ำล้าง เปิดน้ำล้างนะครับ พอเมือกหมดเราก็จะปิดวาล์ว ครับ เมือกหมดเราก็จะปิดวาล์ว เราก็จะกะว่า แพะ ที่กินเนี่ย กินอยู่ประมาณไหน อันนี้ก็แพะสี่ตัวก็กินน้ำประมาณครึ่งละ เราก็จะใส่น้ำหมักเข้าไป อ่า เอาใส่ที่เราพอใจเลย ครับ อันนี้กินได้ เราก็จะใส่น้ำประมาณครึ่งราง ถ้าใส่เยอะมันจะเหลือเยอะนะครับ หรือเป็นระบบการจัดการง่ายๆ ช่วงแรกเราทำเองก่อน ทำเองแล้วก็ ต่อไปเราก็จะให้ คนงานมาทำนะครับ แล้วคนถ้าเราทำได้ คนงานก็ต้องทำได้ เอาความสะดวกสบาย เราไม่ต้องมัวมาหิ้วกระเป๋งน้ำเข้ากระเป๋งน้ำออกนะครับ ก็เป็นระบบการจัดการอย่างหนึ่ง แป๊บเดียวการให้น้ำไม่ยาก วันสองวันล้างที วันสองวันล้างที ทำแบบนี้เหมือนกัน ส่วนขี้ที่กินน้ำหมักนะครับ มันก็ ขี้นี่จะเป็นเงานะครับ เป็นเงาสวย ครับ เป็นเงาสวย อันนี้ข้อนี้ก็สองตัวก็ให้ให้จะให้ไม่เยอะ นี่เป็นระบบการจัดการเล็กๆน้อยๆ นะครับ เพื่อนเพื่อนที่ที่เข้ามาดูนะครับก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจนะครับเผื่อจะได้ทำคลิปข้างหน้าต่อไป แล้วก็ของเราแพะ โครงการแพะของเราจะเป็นแพะส่งนอกนะครับเป็นแพะชั่งกิโลส่งนอก step แรกเราก็จะขายเป็นแพะเนื้อกิโลแล้ว step ต่อไปก็จะทำพ่อพันธุ์นะครับ แล้วเหลือจากการทำพ่อพันธุ์เราก็จะ ขายแม่พันธุ์นะครับ เนี่ยในการให้ให้น้ำ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงเรือนโดยรอบ นะครับ ไม่มีตะกร้าหญ้านะครับ ไม่ต้องเกี่ยวกฐิน เป็นการทำแพะรุ่นใหม่เลี้ยงแพะรุ่นใหม่ นะครับสะดวกสบายมีรายได้ที่แน่นอน โอเคครับสวัสดีเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ